อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็คคันเร่งจมครับผม วันนี้ ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะได้ติดแตรกันนะครับผม เป็นแตรของบ้านโป่งนะครับเออ นี่จากคลิปที่แล้วนะครับผมเรามาถึงเราก็จะมาติดเลยครับ นี่ครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ทำการเจาะนะครับเจาะข้างหลังนะ เพื่อจะเอาแตรตัวนี้นะครับติดข้างหลังเลย ไว้แผงข้างหลังนี่แหละนะครับ อาจจะโอเค จัดไปเลยวัยรุ่น เจาะเข้าอยู่นะครับผม อันนี้ก็คือสัมภาระน้ำกงน้ำกินอะไรเออเยอะแยะ ผ้าใบอันนี้ก็จะเป็นอ่า พีสลิงนะครับ ฮะ เป็นเลนแล้วพี่โหเจาะเข้าเลย
เข้าแต่
อ่าอ่า
ค่อยๆอ่ะ
พี่แกก็เจาะเข้าอยู่นะครับ นึกว่าจะเจาะไม่เข้านะครับ เดี๋ยวก็จะไปร้านเอ่อ ทำท่อนะครับผมเออทำท่อนั่นเอง
ให้เขาเชื่อมเหล็กออกมาเนี่ย เพื่อที่มาค้ำยันกัน
นะ เชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็กออกมานะครับเพราะร้านท่อทำได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ยังไม่ได้
นี่ครับ เอาเอียงๆนิดนึงเพราะว่าถ้าเอียงลงๆเพราะว่ามันต้องให้น้ำมันออกไง อ่าเอียงนิดนึงเอียงลงมาใช่
น้ำอะไรออก
เวลาน้ำมันเข้าล้างรถล้างอะไรไงให้มันไหลไง
พอเวลาเล็งล้างรถเองก็ถุงพลาสติกมาครอบดี
นะ
ต่อไม่ตรงก็ไม่สวยดิ
นั่นแหละอ่ะเอาแค่นี้พอผมว่านะ พอดีเลย
มาร์ครูก่อน
mark รูครับ mark รู เฮียแก mark รูให้อ่ะ ก็จะเป็นสีแดง สีแดงนี่ผมไม่ได้ซื้อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ บ้านโป่งก็จะมีแดงกับน้ำเงินนะครับอันนี้เป็นสีใหม่
ที่หายแล้ว
เป็นไงพี่
จำตำแหน่งไม่ได้
จำตำแหน่งไม่ได้จัดไปครับ นี่เป็นไง ร้อน ร้อนครับแดดร้อนเปรี้ยงเลย เป็นไงพี่ ก็ซีลีนอย ไม่รู้ว่าใส่ถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ดูแล้วมันจะถูกไหม สายลมก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับเดี๋ยวให้เฮียแกไปซื้อให้ครับ สายลมสายลม โอ้เกือบไม่เข้า นี่เข้าแล้วนะครับ ไปดูดูว่ามันจะตรงไหม นี่ก็เจาะใส่ซิลินอยนะครับผม อึสออึ นี่ใส่ซิลินอยนะครับผมนะครับ ซิลินอยตัวนี้น่าจะตัวละ หกร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้เลยครับ ซิลินอยตัวนี้นะ มันยิงโหดกว่ากันนะครับผม ใส่ ติดตั้งแบบนี้เลยครับอย่างโหด นะครับตอนนี้ก็ เป็นการไล่ไฟนะครับผมครับ เป็นการไล่ ไฟ ตรงที่แตรเดิมนะครับผม มันจะมีแตรเดิมนะครับแตรที่ ปีนปีนนะครับเออนะครับ เขาก็จะต่อออกมาตรงนี้นะครับ
ทำเหมือนชาวบ้านเขา
<laughs> ทำให้เหมือนชาวบ้านเขาอีก ยอม นี่ครับสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผมนะครับ
ตอนนี้ก็ไปไปแค่สองก่อน
นั่นแหละ
เดี๋ยวเรารออีกสอง
แล้ว เราอีกสองเป็นสี่
แต่แค่กดตัวเดียว
เนาะ
ขึ้นถึงถึงไม่ถึง
<laughs> นั่นแหละ จะไปต้องสามชาตินะครับผมเออเจอกันนะครับผมที่ อ่าลงปูนครับผม
ตามเข้าไปเราจะได้ไปขึ้นของ
เออ
เรื่องของเขา
ขึ้นของนะครับ
ผมมีสองมือผมไม่ได้หรือว่าใครผมไม่ใช่คนประกัน
ครับตอนนี้ก็ อ่าเดินสายลมแล้วนะครับผม อึ๊บ โอ้ นะครับ ก็ดึงสายลมมาใส่ อ่าตัวซิลินอยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ อุดลมไว้ก่อน ติดให้อย่างแบบ มาตรฐานเลยครับผมตัวนี้ติดไว้เลย ไม่ไปไหนครับอยู่อยู่เลยตัวนี้อยู่ จัดไปเลยวัยรุ่นนะครับ สามชาติได้ตลอดนะครับผมครับ เอฟ ซี เห็นก็สามชาติได้ตลอดนะครับ เจอกันได้ที่กัมพูชานะครับผมนะครับ นี่
ที่ผมเราจะปล่อยไอ้น้องมา ไอ้เก็บปล่อยล็อกฝา
นี่ก็รอไปขึ้นปูนนะครับผม
ตัวใหญ่
แดดจ้าเลยช่วงนี้
ผมไม่ลำ ที่น่าจะยาวอ่ะ
จัดไปเลยครับเวทเดี๋ยวตัวนี้จะไปทำขาที่ร้านท่อนะครับ ร้านท่อก็ไม่น่าจะไกลหรอกครับ
มันร่วง
ไม่ได้ใส่สนิทแต่ลูกนะ
ตอนนี้ก็ ทดลองไปครับ ทดสอบทดสอบ ต้องมาทำขาใส่นะครับ ขาใส่ตัวนี้ก็ต้องไปทำนะครับ เดี๋ยวไปเชื่อมร้านท่อเปล่า มีไหมทางเนี้ย เนาะ
ร้านร้านพี่ผมอะไร
เนาะ นะครับ
ถอดลูกแล้วจะเข้ามา
เหรอ เออ เราต้องไปเชื่อมกันนะครับ มันไม่ไหว ไปครับผมไป จัดไปวัยรุ่น นะครับตอนนี้ก็ จะไปเชื่อมนะครับผม ติดตั้งใจไปที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะเสียงดีไหมเราต้องไปตับปรับเสียงอีกนะครับปรับเสียงให้มัน
ปรับพูดให้ชัด
ให้มันโอเคกว่านี้นะครับเหมือนเสียงมันค่อนข้างจะแตกๆอยู่ ไปทางนู้น
ๆไปไหน
เดี๋ยวกูตัดต่อ
ไปเชื่อมต่อใช่ไหม
เชื่อม ที่ ร้านทอนะครับไม่รู้ว่ามีร้านทอหรือเปล่าต้องดูกัน เมยมาแล้วมาแล้ว
อืม
ลูกพี่ลูกพี่ เราต้องสามชาใส่ลูกพี่หน่อยทางไหน
อย่าห้าวไว้น้อง
เหนื่อยในแต่ละคน สามชาก็ไม่ได้
ไม่ได้รบกวนเวลานอน
อืมอันนี้ติดเพื่อได้บีบนะไม่ใช่ติดเพื่อไม่ได้บีบนะ
ติดมาไว้ประดับบารมี
อืม
แต่ว่าอย่าบีบแต่เพราะว่ารบกวนเวลาคนนอน
นี่เป็นไงล่ะเออแนนต้องนอนนะครับแนนขับรถ
มันจะส่งผลต่อการพักผ่อนไม่เพียงพอ
ขับรถมา <laughs> ค่อนข้างจะหนักเลยครับ โอ้เหนื่อยเลยแต่ละคนเนี่ยแซงขวาไปเนี่ยไม่รู้ด้วยนั่นว่าตำรวจทางหลวงอยู่
เอาจริง
ไอ้เขียวเมย
ปากเสีย
เสียป่า เอาแล้วมันเอาแล้ว นู่นนู่นนู่น เอาแล้วไอ้เรียกเราเว้ย จับใครเอ่ย โบกใครน้อยเนาะ เฮ้ย มันใช่หรือเปล่าจะโบกเราหรือเปล่า โบกใครอะ
ใครอ่ะมึง
โบกใคร กูเอ้าเรียกกูอะ อะไร ผมไม่ได้เซงขวามาดิเนี่ยวิ่งซ้ายอยู่มีกล้องเนาะ โอ้ยับนะมองเอ้ย ถ่ายดิถ่ายเลย
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
มันจะมาคนอื่นอย่างดี
เพิ่งออกจาก เพิ่งออกจากไอ้นั่นนะครับเอองงเหมือนกัน อะไรวะ
อ่ะเอาโทรศัพท์ลงไปได้ไหม อ่ะ
หยับจะนับนะ เดี๋ยวได้ให้เดินมานี่ไง ไปขี่อยู่ไหนวะ เอาไปขี่ก่อน
เอาแล้ว <laughs> ประเด็น เป็นไงหน้า
อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ เคลียร์กันลงตัวเสร็จแล้วนะครับเออคุยยากครับสองชั่วโมงกว่า พี่น้องเอ้ย เอิ้นคอยสองชั่วโมงกว่า ให้ไปนั่งในรถเก๋งเสื้อพี่น้อง
อืม
มานั่งแอร์เย็นๆซื้อแล้วมากินน้ำกินทาก่อนมาสันมา โอ้หัวจะปวดอยู่นี่ ยังปวดขี่ปวดเงี้ยวอยู่ว่าให้เขาไปใส่เลยเนาะ โอ้ตำรวจไทยเนี่ยก็ได้ โอ้ยปวดหัวเลย สิให้ปูนแต่เราเตเว่นกับพ่อแล้วดอกพี่น้อง ยากน้ำซุปมันนี่แหละ